โตซานจากเปลือกหอยและเปลือกปูนำเข้าสู่ บี ซี จี สร้างชีวิต มีความรู้ทำไบโอพลาสติกร่วมลิขิตลดขยะมหาภัย ที่ผ่านมาใช้ขยะจนล้นโลก สร้างทุกโศกมลพิษล้นชิบหาย
เราจึงต้องมาช่วยกันทั้งหญิงชาย ยืดความตายความบรรลัยทั่วโลกา ผลิตถุงยืดอายุมะเขือเทศ สูตรสำเร็จร่วมคิดค้นดีหนักหนา เพื่อจะได้ผลผลิตเต็มอัตรา การศึกษาวิทยาให้ก้าวไกล
ดูดซับน้ำความแข็งแรงถุงเพาะชำช่วยชี้นำลดสารพิษที่เคยใช้ร่วมอนุรักษ์ดูแลโลกทั้งกายใจ ความปลอดภัยสู่ชีวิตที่ดีงาม
สวัสดีครับ กับผมนายชนกิจยันโต
ดิฉันเด็กหญิงธัญชนกพึ่งบ้าน
กับผมเด็กชายจิรายุอดห้าว
พวกเรามาจากโรงเรียนวังแก้ววิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำปางเขตสาม
วันนี้พวกเราจะนำเสนอ โครงงานวิทยาศาสตร์
สาขาชีวภาพ เรื่อง การศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพ สารไคโตซาน จากเปลือกหอยและเปลือกปู ในการผลิตไบโอพลาสติกถุงยืดอายุและถุงเพาะชำวัตถุประสงค์ของโครงงานมี สี่ ข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง. เพื่อศึกษาปริมาณและลักษณะของสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปู สอง. เพื่อศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการผลิตไบโอพลาสติกถุงยืดอายุและถุงเพาะชำจากสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปู สาม. เพื่อศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพไบโอพลาสติกถุงยืดอายุจากสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปู สี่. เพื่อศึกษาเปรียบเทียบคุณสมบัติเชิงกลของไบโอพลาสติกถุงเพาะชำจากสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปูค่ะ
อำเภอวังเหนือมีการเพาะพันธุ์เมล็ดพืชโดยการใช้ถุงเพาะชำจากพลาสติก ซึ่งพลาสติกจากโพลีเอทิลีนใช้เวลาย่อยสลายราว สี่ร้อยห้าสิบ ปี นอกจากนี้ผลผลิตมะเขือเทศจะมีปริมาณมาก แต่มีอายุและระยะเวลาหลังการเก็บเกี่ยวสั้น ทำให้แห้งเน่าและเหี่ยวเร็ว และในพื้นที่ยังพบหอยและปูมีจำนวนมาก ซึ่งเปลือกหอยและเปลือกปูมีสารไคโตซาน เป็นโพลีแซคคาไรด์ย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ และมีประสิทธิภาพในการรักษาคุณภาพยืดอายุการเก็บรักษาอาหารได้ โดยมีฤทธิ์ต้านจุลินทรีย์กลุ่มต่างๆ สารไคโตซานสามารถนำมาผสมกับสารตามอัตราส่วนที่เหมาะสม ด้วยคุณสมบัติของไคโตซานในรูปเจลที่ทน อุณหภูมิสูง สามารถขึ้นรูปแผ่นไบโอพลาสติกใสเหนียว แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ จะลดปริมาณขยะจากพลาสติกโพลีเอทิลีนได้
ทำไมในหมู่บ้านของพวกเราถึงชอบใช้กระถางและถุงพลาสติกในการเพาะเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ย
โอ้โห นี่ไงเต็มเลย เขาใช้ถุงเพาะชำพลาสติกที่ทำมาจากพอลีเอทิลีนด้วยขนาดนี้เลยนะเนี่ย นี่ไงมะเขือเทศแต่ส่วนใหญ่นะ เขาจะใส่ถุงพลาสติกขายแบบนี้แหละ แต่เก็บได้ไม่นาน
ถ้ามีถุงที่เก็บมะเขือเทศได้นานน่าจะดีนะ
จริง เธอรู้ไหมไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปู สามารถยืดอายุของผลมะเขือเทศได้นะ
งั้นดีสิ เราไปทำกันเลย
หนึ่งจุดหนึ่ง นำเปลือกหอยและเปลือกปูมาล้างน้ำให้สะอาด และนำไปอบให้แห้งเป็นเวลา สามสิบ นาทีครับ
ขั้นตอนที่ หนึ่งจุดสอง ขั้นตอนการกำจัดโปรตีนจากเปลือกหอยและเปลือกปูด้วยสารโซเดียมไฮดรอกไซด์นำสารโซเดียมไฮดรอกไซด์มาแช่ทิ้งไว้ สี่สิบ กรัม เทลงไปในน้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตร คนให้สารละลายทิ้งไว้ให้เย็นจนสารมีสีใสจึงนำมาใช้ได้ หลังจากนั้นชั่งเปลือกหอยและเปลือกปูทิ้งไว้อย่างละ ห้าร้อย กรัม และนำมาใส่ในสารโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เตรียมทิ้งไว้ เสร็จแล้วล้างน้ำให้สะอาด อบให้แห้ง ชั่งปริมาณสารที่ได้ครับ
หนึ่งจุดสาม กำจัดแร่ธาตุออกจากเปลือกหอยและเปลือกปูด้วยกรดไฮโดรคลอริกเตรียมกรดไฮโดรคลอริก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โดยตวงปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตรต่อน้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตร และนำเปลือกหอยและเปลือกปูที่กำจัดโปรตีนเสร็จมาบดให้มีขนาดเล็กลงแล้วนำมาต้มในกรดไฮโดรคลอริกที่เตรียมไว้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือแช่ทิ้งไว้ สอง วัน และนำมาล้างน้ำออกอบให้แห้งและชั่งปริมาณสารที่ได้ ขั้นตอนนี้จะได้สารไคตินครับ
สี่ นำไคตินจากเปลือกหอยและเปลือกปูที่ได้มาสกัดเป็นสารไคโตซาน โดยชั่งปริมาณสารโซเดียมไฮดรอกไซด์ สี่ร้อย กรัมละลายในน้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตร คนให้สารละลาย ทิ้งไว้ให้เย็น และสีของสารใสจึงนำมาใช้ได้ นำเปลือกหอยและเปลือกปูมาต้มในสารโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่อุณหภูมิ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ต้มเป็นเวลา สี่ ชั่วโมง หรือแช่ทิ้งไว้ หนึ่ง วัน นำมาล้างน้ำอบให้แห้ง และชั่งปริมาณสารค่ะ
สามจุดสอง การศึกษาปริมาณและลักษณะทางกายภาพของสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปู นำเปลือกหอยและเปลือกปูมาบดในกรงบดสาร จะได้สารไคโตซาน นำสารไคโตซานที่ได้มาชั่งเพื่อหาปริมาณและสังเกตลักษณะทางกายภาพของสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปู หลังจากนั้นบันทึกลงในตารางที่หนึ่ง
ชั่งไคโตซานตามสูตรและนำมาผสมกับกรดอะซิติกทิ้งไว้หนึ่งคืน นำแป้งมันมาละลายกับน้ำตามอัตราส่วน แล้วใส่ไคโตซานที่ผสมกับกรดอะซิติกลงไป และนำไปต้ม สังเกตว่าแป้งมันจะมีลักษณะเหลวใสและมีความหนืดเล็กน้อยค่ะ สอง นำไคโตซานที่ต้มกับแป้งมันมาขึ้นรูปแผ่น โดยทำพิมพ์ขนาดกว้าง สามสิบ เซนติเมตร ยาว สามสิบ เซนติเมตร โดยเทสารไคโตซานที่ต้มกับแป้งมันลงในแม่พิมพ์ นำไปตากแดดเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง และนำมาแกะออกจากแม่พิมพ์ค่ะ สองจุดสอง การศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการผลิตไบโอพลาสติกถุงเพาะชำสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปู หนึ่ง นำไคโตซานเปลือกหอยและเปลือกปูมาละลายในกรดอะซิติกทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งคืน จากนั้นนำผงวุ้นมาละลายกับน้ำตามอัตราส่วน แล้วใส่ไคโตซานที่ผสมกรดอะซิติกลงไป จากนั้นนำไปต้ม สังเกตลักษณะผงวุ้นจะมีสีเหลวใสและมีความหนืดเล็กน้อยค่ะ สอง นำส่วนผสมตามสูตรไปเทลงในแม่พิมพ์ขนาดกว้าง หกคูณสิบ เซนติเมตร เพื่อขึ้นรูปเป็นถุงเพาะชำ แล้วนำไปตากแดดเป็นเวลา สามสิบ นาที เมื่อแห้งแล้วแกะออกจากแม่พิมพ์ บันทึกผลลงในตารางที่ สาม การศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมในการผลิตไบโอพลาสติกถุงเพาะชำสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปูค่ะ
สามจุดสี่ การทดสอบและเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารไคโตซานในการทำถุงยืดอายุของผลมะเขือเทศ ทดสอบโดยนำไบโอพลาสติกมาขึ้นรูปเป็นถุงหุ้มผลมะเขือเทศ สังเกตผิวของผลมะเขือเทศเป็นเวลา สิบสี่ วัน และบันทึกผลการเปลี่ยนแปลงในตารางตอนที่ สาม เพื่อศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารไคโตซานในการทำถุงยืดอายุของผลมะเขือเทศครับ
สี่จุดหนึ่ง ศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพความต้านทานแรงดึงของไบโอพลาสติกถุงเพาะชำจากสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปู นำไบโอพลาสติกถุงเพาะชำจากสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปูมาทดสอบความต้านทานแรงดึงด้วยเครื่อง force gauge เกี่ยวสี่จุดในแต่ละด้าน บันทึกผลที่ได้ครับ การทดสอบเปอร์เซ็นต์การอุ้มน้ำของไบโอพลาสติกถุงเพาะชำจากสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปูนำไบโอพลาสติกถุงเพาะชำจากสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปูมาชั่งน้ำหนักก่อนการแช่น้ำ หลังจากนั้นนำน้ำใส่บีกเกอร์นำไบโอพลาสติกถุงเพาะชำไปแช่น้ำทิ้งไว้เป็นเวลาสองนาทีครับ เสร็จแล้วนำไบโอพลาสติกถุงเพาะชำมาชั่งน้ำหนักหลังการแช่น้ำครับ เสร็จแล้วบันทึกผลลงตารางที่ ห้า ครับ
การทดสอบเปอร์เซ็นต์การย่อยสลายของไบโอพลาสติกถุงเพาะชำจากสารไคโตซานเปลือกหอยและเปลือกปูนำไบโอพลาสติกถุงเพาะชำมาอบที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีนำมาชั่งน้ำหนักกับการทดสอบและนำไปฝังในกล่องพลาสติกใสความลึกสิบเซนติเมตรเป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน หลังจากนั้นนำมาปัดดินออกและนำมาอบที่อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีชั่งน้ำหนักหลังการทดสอบคำนวณหาเปอร์เซ็นต์การย่อยสลายตามสมการทำซ้ำสามครั้งและบันทึกผลในตารางช่องที่ ห้า ครับ
ผลการทดลองการศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปูตอนที่ หนึ่ง การศึกษาปริมาณและลักษณะทางกายภาพของสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปู พบว่าลักษณะทางกายภาพของสารไคโตซานจากเปลือกหอย มีผงละเอียดสีขาว เปลือกปูมีผงละเอียดสีน้ำตาลอ่อน จากเปลือกหอยและเปลือกปูอย่างละห้าร้อยกรัมจะได้ไคโตซานเปลือกหอยสองร้อยห้าสิบกรัมเปลือกปูสองร้อยกรัมครับ
อัตราส่วนที่เหมาะสมในการผลิตไบโอพลาสติกสำหรับถุงยืดอายุ ได้ผลทดลองดังตารางที่ สอง พบว่าไบโอพลาสติกจากสารไคโตซานเปลือกหอยจะมีสีขาวขุ่น ส่วนเปลือกปูจะมีสีน้ำตาลอ่อนและมีผงไคโตซานปนเล็กน้อย อัตราส่วนที่เหมาะสมในการผลิตไบโอพลาสติกถุงยืดอายุคือที่ปริมาณ สอง กรัม เนื้อสารหนืดขึ้นรูปได้ดี แข็งตัวเร็วและมีความยืดหยุ่นดีรองลงมาที่ปริมาณ หนึ่ง กรัม เนื้อสารหนืดขึ้นรูปได้ดี แข็งตัวเร็วแต่มีความยืดหยุ่นน้อย และที่ปริมาณ สาม กรัม เนื้อสารเหลวขึ้นรูปได้ไม่ดี แข็งตัวช้าและมีความเปราะแตกง่าย สรุปผลการทดลองดังนี้ไบโอพลาสติกถุงยืดอายุที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือที่ปริมาณ สอง กรัม เมื่อแห้งแล้วจะมีความยืดหยุ่นดีกว่าทุกอัตราส่วนค่ะ อัตราส่วนที่เหมาะสมในการผลิตไบโอพลาสติกถุงเพาะชำจากสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปู ได้ผลทดลองดังตารางที่ สาม พบว่าไบโอพลาสติกจากไคโตซานเปลือกหอยจะมีสีขาวขุ่น ส่วนเปลือกปูจะมีสีน้ำตาลอ่อนและมีผงไคโตซานปนเล็กน้อย อัตราส่วนที่เหมาะสมในการผลิตไบโอพลาสติกถุงเพาะชำจากสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปู คือที่ปริมาณ ห้า กรัม เนื้อสารหนืดขึ้นรูปได้ดี แข็งตัวเร็วและมีความยืดหยุ่นดีรองลงมาที่ปริมาณ สิบ กรัม เนื้อสารหนืดขึ้นรูปได้ดี แข็งตัวเร็วแต่มีความยืดหยุ่นน้อย และที่ปริมาณ สิบห้า กรัม เนื้อสารเหลวขึ้นรูปได้ไม่ดี แข็งตัวช้า และมีความเปราะแตกง่าย สรุปผลการทดลอง ไบโอพลาสติกถุงเพาะชำที่มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดคือที่ปริมาณ ห้า กรัม จะมีความยืดหยุ่นดีกว่าทุกอัตราส่วนค่ะ
ตอนที่ สาม ศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพไบโอพลาสติกถุงยืดอายุจากสารไคโตซานที่ได้จากเปลือกหอยและเปลือกปู ผลสรุปในตารางที่ สาม พบว่าเมื่อนำมะเขือเทศมาใส่ในถุงยืดอายุที่ปริมาณ สอง กรัม สามารถยืดอายุมะเขือเทศได้ยาวนาน สิบสี่ วัน ผิวของมะเขือเทศมีความมันวาว แสดงว่าไม่มีการสูญเสียน้ำโดยลงมาที่ปริมาณ หนึ่ง กรัม ผิวของมะเขือเทศมีความไม่มันวาว มีความแห้งเหี่ยวอันดับสุดท้ายที่ปริมาณ สาม กรัม พบว่าผิวของมะเขือเทศไม่มีความมันวาวแห้งเหี่ยวตรงปลาย แสดงว่ามีการสูญเสียน้ำ ผลสรุปการทดลองของถุงยืดอายุที่ปริมาณ สอง กรัม สามารถยืดอายุของผลมะเขือเทศได้ยาวนานและดีกว่าทุกปริมาณครับ
การทดสอบความต้านทานแรงดึง ได้ผลในตารางที่ ห้า พบว่ามีความต้านทานแรงดึงมากที่สุดที่ปริมาณ ห้า กรัม เปลือกหอย ห้าจุดแปด นิวตัน เปลือกปู สี่จุดเก้า นิวตันรองลงมาที่ปริมาณ สิบ กรัม เปลือกหอย สี่จุดสาม นิวตัน เปลือกปู สี่ นิวตัน และที่ปริมาณ สิบห้า กรัม เปลือกหอย สามจุดเจ็ด นิวตัน เปลือกปู สามจุดหนึ่ง นิวตัน ตามลำดับ สรุปผลการทดลองที่ปริมาณ ห้า กรัม ทั้งเปลือกหอยและเปลือกปู มีความต้านทานแรงดึงที่ดีกว่าทุกปริมาณครับ การทดสอบเปอร์เซ็นต์การอุ้มน้ำ ผลจากตารางพบว่าการอุ้มน้ำที่ดีที่สุดที่ปริมาณ สิบห้า กรัม เปลือกปูร้อยละเก้าสิบสองจุดหกสี่ เปลือกหอยร้อยละแปดสิบแดจุดแปดหนึ่ง เราลงมาที่ปริมาณ สิบ กรัม เปลือกปูร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดห้าหก เปลือกหอยร้อยละ หกสิบแปดจุดศูนย์สอง และที่ปริมาณ ห้า กรัม เปลือกปูร้อยละ หกสิบเก้าจุดแปดสอง เปลือกหอยร้อยละ ห้าสิบห้าจุดห้าหนึ่ง ตามลำดับ สรุปผลการทดลองการอุ้มน้ำที่ดีที่สุดที่ปริมาณ สิบห้า กรัม ทั้งเปลือกหอยและเปลือกปูอุ้มน้ำที่ดีกว่าทุกปริมาณครับ การทดสอบเปอร์เซ็นต์การย่อยสลายได้ผลจากตารางพบว่าการย่อยสลายที่ดีที่สุดที่ปริมาณ สิบห้า กรัม เปลือกปูร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหนึ่งหก เปลือกหอยร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก รองลงมาที่ปริมาณ สิบ กรัม เปลือกปูร้อยละ สี่สิบหกจุดสี่สี่ เปลือกหอยร้อยละ สามสิบหกจุดสองสอง และที่ปริมาณ ห้า กรัม เปลือกปูร้อยละ สามสิบหกจุดศูนย์แปด เปลือกหอยร้อยละ สามสิบสอง สรุปผลการทดลองเปอร์เซ็นต์การย่อยสลายที่ดีที่สุดที่ปริมาณ สิบห้า กรัม ทั้งเปลือกหอยและเปลือกปูมีการย่อยสลายดีกว่าทุกปริมาณครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ